ปืนหลวง รู้เลยนะปืนหน่วยอ่ะปืนหน่วย
ปืนหลวงทะเบียนกทเนี่ย
อ๋อมีกท
อ้าวปืนตกน้ำครับปืนตกน้ำ
เอานะออกแนวปืนด้วย
คุณก๊อฟจมน้ำก๊อฟจมน้ำ
ซักด้วยซักด้วย
โดยพี่โอมโดยพี่โอมโอ้โหโอ้โห ไม่ต้องถ่ายเป้านะครับไม่ต้องถ่ายเป้า โอ้โห ก๊อฟนี่มันสุดยอดจริง
ไปฉายนะครับไปฉายเปิดไปด้วยนะครับ
ไปฉายให้ เท่าไหร่ครับไปฉาย
หมื่นกว่าบาท
โอเคลงได้
ถ้าดูราคาก็น่าจะจมน้ำได้
ถ้า 200-300อย่าลงครับพัง จมครับจม อุ้ยไฟช็อตดับเลย
ไฟดับหรือเปล่าพี่
ดับดับ
ไฟดับเปล่า
ไม่ดับครับไม่ดับ
อ่า
ล้างปืนล้างปืน
นิ้ว
ก๊อกมันแน่นอน
ไม่ขัดครับไม่ขัด